สยามสแควร์ณเวลานี้วิกฤตหนักมาก นี่คือเวลาตอน4โมงเย็น ปกตินะจุดเนี้ยที่จอดไม่เคยว่างเลยนะ อันนี้คือโล่งมาก และนี่คือห้างเซ็นเตอร์พอยต์สยามสแควร์ เป็นห้างที่เราอยู่เองครับ บรรยากาศคือเงียบเหงามาก ร้านค้าออกไปเยอะเลย
สยามสแควร์ครับวิกฤตแล้วครับนี่ฮะดินแดนด้อมส้มอะ <laughs> โอ้สะใจจริงโว้ยนะครับนี่เขาบอกเนี่ยเขาบอกแล้วเนี่ยปกตินะตรงนี้นะ ที่จอดรถนะไม่มีที่จอดแล้วนะแต่ตอนนี้เป็นไงครับโล่งเลยครับผม ร้านค้าก็ปิดครับผม <laughs> สยามสแควร์ครับกลางใจเมืองกรุงเทพเลยก็เป็นแหล่งที่วัยรุ่นชอบไปเดินเที่ยวนะครับ โอ้โหไม่นึกนะแอดมินก็ไม่นึกไปถึงว่าสยามสแควร์มันจะเงียบนี่พ่อค้าก็ทำคลิปเองเลยนะ นะฮะดูสิฮะอันนี้ไม่ใช่แอดมินไปถ่ายนะครับพ่อค้าก็ทำคลิปเดี๋ยวจะหาว่าแอดมินไปถ่ายตอนเขาเงียบๆไปถ่ายกลางเขาเงียบๆทำไมไม่ไปถ่ายตาที่เขาคนเยอะๆว่าอย่างงี้ จะมีพวกไอ้พวกคอมเมนต์ดราม่ามี นะนี่ครับพ่อค้าเขาถ่ายมาเองเลย นี่นายกเศรษฐานะ นายกเศรษฐา บริหารมา4 เดือน เจ๊งขนาดนี้แล้วสยามสแควร์ว่ะนะยังเจ๊งขนาดนี้ครับท่านผู้ชมครับ แล้วที่อื่นจะไปเหลือขี้เหรอครับ เอาดูเอาเองฮะดูเอาเอง นะไม่ต้องพูดมากไม่ต้องมาลายายอยากนะครับ ดูซะดูซะไอ้พวกด้อมส้มนะโดยเฉพาะไอ้พวกด้อมส้มเนี่ยนะ ทำไมมึงไม่ออกมาช้อปปิ้งวะทำไมมึงไม่ออกมาใช้จ่าย เงินวะไอ้พวกด้อมส้มมันไม่ค่อยมีเงินหรอกครับมันเป็นพวกนักเรียนนักศึกษา นะเนี่ยคือสิ่งที่พวกด้อมส้มมันทำกรรมไว้กับประเทศไทย มันไปเลือกไอ้พรรคส้มมาได้ยังไงมันไปเลือกมาได้ยังไง นะ เลือกมาแล้วก็เป็นไงเสียดายคะแนนเสียงไหม ถ้าไปเลือกลุงตู่นะป่านี้นะโอ้โห ธุรกิจคึกคักไปแล้วครับเลือกลุงตู่นะ เศรษฐกิจดีไปแล้วครับ พ่อค้าแม่ค้าไม่ต้องออกมาทำคลิปอย่างนี้หรอกครับเราจะไม่ได้เห็นพ่อค้าแม่ค้าออกมาทำคลิปอย่างนี้หรอกครับเราจะเห็นแต่พ่อค้าแม่ค้านี่ขายดิบขายดีอะนะเนี่ยพอเป็นเศรษฐาปุ๊บวิกฤตเลยครับ เข้าขั้นวิกฤตแล้ว เรียกง่ายๆว่าเจ๊งแล้ว ล้างแล้ว นะถ้าสยามสแควร์เป็นอย่างนี้โอ้ห้างดังก็ไม่ต้องพูดถึงหรอกครับเงียบ นะ นี่ขนาดแหล่งช้อปปิ้งวัยรุ่นแบบกลางใจเมืองเลยนะค่าที่หลายบาทนะฮะไม่ใช่ถูกๆนะครับทองแถวเนี้ย โอ้ยุคลุงตู่นะมีแต่คนอยากไปขายอยากไปขาย นะแต่ตอนนี้มีแต่คนอยากหนีออกอยากหนีออก มันอยู่ไม่ได้แต่มันร้างไปหมดแล้วครับดูสิมันร้างไปหมดเลย แอดมินก็เคยไปนะเมื่อตอนที่เป็นยุคลุงตู่อะนะ โอ้โหแบบ ก็ คนก็เยอะอะไรก็เยอะเป็นปกติช่วงหลังโควิดแอดมินเคยไปอยู่ นะ โควิดมันยังขายได้นะช่วงโควิดอ่ะ แต่พอเนี่ยครับหนักกว่าโควิดอีก นะ โอ้โหดูสิดูสินะ ไหนบอกว่าจะอยู่ดีกินดีไง นะตอนนี้เป็นไงล่ะอยู่ดีกินดีเลยตอนนี้ดีหมาดีแมวเลยตอนนี้ นะครับดีวัวดีควายเลยตอนนี้ นะกินดีขมอะดีขมรู้จักไหม <laughs> นะ ก็นั่นแหละนะครับก็ต้องทนอย่างนี้อีกนะทนต่อไปอย่างนี้แหละวิกฤตอย่างเงี้ยต่อไปยาวๆเลยครับ นะยาวๆไป4 ปีเลยครับไม่ต้องห่วงอะ ถ้าวิกฤตแล้วมันจะวิกฤตยาวๆไปเดี๋ยวสักพักก็เป็นร้างนะสักพักก็หายหนีกันหมด มันจะไปอยู่ยังไงมันยิ่งร้างมันก็ยิ่งร้างลงเรื่อยๆอ่ะ มันก็ยิ่งไม่มีคนอ่ะ คนมันเงียบคนมันหายไปหมดอ่ะ มันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยนะ โอ้โห นะทนเอาหน่อยฮะ4 ปีครับนะทนเอาล้างเอาหน่อย นะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ